คุณแพ้ความเก๋าเกมของโชเซ่ มูรินโญ่มากกว่านะโอ้โห มีรายงานบอกว่าแข้งห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับจ้วงมูรินโญ่เละเทะเลยบอกว่าใช้แท็กติกน่าเกลียดในเกมเมื่อคืนนี้ทางนักเตะอย่างเคเรมเดเมียบายครับมิดฟิลด์จอมเทคนิคของห้างยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้วิจารณ์โชเซ่มูรินโญ่กุนซือของโรม่าครับว่าใช้แท็กติกที่น่าอับอายและทำให้รูปเกมออกมาดูน่าเกลียดหลังจากตกรอบรองยูโรปาลีกครับด้วยน้ำมือของโรม่าสำหรับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับบุกไปแพ้ที่กรุงโรมสัปดาห์ก่อนและนัด2กลับมาเล่นที่บ้านของตัวเขาเองเกมนี้เสมอกันแบบไม่มีประตูนะตกรอบด้วยประตูรวม1-0การแข่งขันที่บายอารีนาเมื่อคืนนี้ต้องบอกว่าห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นนะครองบอลกว่า 70% ครับมีโอกาสยิง 23 ครั้งเข้ากรอบ 6 ครั้งขณะที่โรม่ายิงได้แค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากจบเกมเนี่ยชาบีอลอนโซกุนซือของเลเวอร์คูเซ่นเจ้าชายนะครับแสดงความหงุดหงิดเล็กน้อยแต่เข้าไปจับมือสวมกอดกับมูรินโญ่เจ้านายเก่าและระหว่างให้สัมภาษณ์เขาก็ยังมองโลกในแง่ดีกับความพ่ายแพ้เขาบอกว่า ลูกทีมทุ่มเททุกอย่างแล้วเราสร้างโอกาสเพียบแต่แค่ยิงประตูไม่ได้ซึ่งเกิดจากรายละเอียดเล็กๆน้อยๆความพ่ายแพ้ครั้งนี้ไม่ทำให้ผมร้องไห้และผมได้เห็นเรื่องแง่ดีหลายอย่างจากค่ำคืนนี้ แต่ส่วนทางด้านของเดเมียบายนักเตะคนนี้ครับลงสนามในแดนกลางให้กับเลเวอร์คูเซ่นแหละแบบเต็มเวลาเลยครับให้สัมภาษณ์กับ RTL สื่อของเยอรมันนะครับพูดแบบไม่พอใจโรม่าเป็นอย่างมากเลยเขาบอกว่า มันน่าอับอายที่โรม่าได้รับรางวัลจากวิธีการเล่นแบบนี้ในรอบรองชนะเลิศของทัวร์นาเมนต์ระดับสูง เราต้องการแค่ประตูเดียวและค่อนข้างขาดแคลนโชคแถมช่วงท้ายเกมโรม่าทำให้ทุกอย่างออกมาดูน่าเกลียดไปหมด ผมเข้าใจว่าการเล่นแบบนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของฟุตบอลนะและโรม่ากับผู้จัดการทีมของพวกเขาก็มีประสบการณ์ระดับสูงมาก แต่เมื่อโรม่าใช้แท็กติกแบบนั้นแล้วได้ผลมันเป็นเรื่องที่น่าเวทนาและเป็นความรู้สึกที่ขมขื่นสำหรับวงการฟุตบอลไม่ว่าจะยังไงก็ตามผมรู้สึกภาคภูมิใจกับวิธีการเล่นของเลเวอร์คูเซ่นมากกว่า คุณทำแบบนั้นมันน่าเกลียดนะมูรินโญ่โอ้โหอันนี้คือคำพูดของเดเมียบายครับที่มีต่อโชเซ่มูรินโญ่โอ้โหแพ้แล้วหงุดหงิดตกรอบแล้วหงุดหงิดนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันมาได้จัดไปให้วัยรุ่น